ขออนุญาตทิ้งท้ายนะคะ ด้วยบทเพลงที่เอาไว้เตือนตัวเองเสมอนะคะขอบคุณค่ะความดังนะคะพ่อแม่พี่น้องมันไม่จีรังยั่งยืนนะคะแต่ว่าความเป็นคนนะคะที่มีความกตัญญูนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวเองเสมอนะคะหนูเชื่อแบบนั้นนะคะแล้วก็นี้เป็นคำสอนของย่าด้วยนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นบทเพลงต่อไปนี้นะคะจะเป็นการเตือนตัวเองนะคะด้วยได้ดีที่สุดนะคะ วันนี้หนูต้องขอขอบคุณนะคะป๋าด้วนนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมาร้องเพลงในวันนี้นะคะแล้วก็พรจุฬานะคะแล้วก็วัดจุฬามณีด้วยนะคะที่ให้โอกาสหนูในวันนี้นะคะ หนูขอทิ้งท้ายนะคะด้วยไปด้วยบทเพลงความหมายดีๆเพลงนี้จ้ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะ อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการที่โลกทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงเราเคยมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักดาวต้นเราลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศล้าแต่ตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งตัวมาเมื่อไรก็ไม่มีใครเอาใจปรนปรา ขอบคุณค่ะ อย่าโอ้ว่าโตหรือดัง หากแม้ในทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เอิงเงย คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลอแค่ความมาเห็นเขาท้อแค่สองน้ำตาเป็นเซอร์ก็ได้ความว่าเธอต้องอาจจะเจอกับความเจ็บ คนถึงมีความชั่วใจคน ความดีของความไม่เอาเมื่อใด คนล้มเราอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่กันและลืมพวกพ้องถ้ามองเห็นเขาเป็นใครหากเขาถึงฟื้นเมื่อไรจะต้องอับอายกลับสู่แผ่นดิน อย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไงเธอจะเมฆดิน ดังก็มีแต่คนมุ่งมอง โซ่และทางก็ถูกยาม จากลำจรก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างได้กินกินข้าวเหมือนกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
จากใจทีมงานของน้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน
มีความชั่วแต่คนความดีของคนมีน้อยเมื่อไร ล้มละบาททุกเมืองทุกเงินอาจล้มก็ได้จะอยากเรื่องพวกพ้องเพื่อมองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต่างก็ตามกลับสู่แผ่นดิน ขอบคุณค่ะ อย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เจอเจอแน่จริง ดังก็มีแต่คนมุ่งมอง ซอแล้วซอก็ถูกยาม คนดังต้องจากลำจรก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างได้กินกินข้าวเหมือน
เพลงจบตบมือดังๆเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้หนูเป็นกำลังใจให้แดนเซอร์สวยๆด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้อาจารย์นักดนตรีด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูต้นข้าวสุปริยานะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวใครจะถ่ายรูปคู่กับน้องก็เรียนเชิญข้างเวทีขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยเก็บเก้าอี้นะครับขอบคุณด้วยนะครับดูฟรีนั่งฟรีขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจวันพรุ่งนี้พบกับวงสตริง เอส บี Band นะครับแล้วก็ที่เก้าพบกับ เอฟ ซี Band สามสิบพบกับพวกเราทีมงานพรสุรางคอมโบ
วันนี้มาไม่ทันครับผมขับรถมาไม่ทัน ได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับผม
วันที่สามสิบเอ็ดพบกับคาราบาวเต็มวง
เดี๋ยวจะถ่ายไลฟ์ต่อให้ดูนะครับผม
และวันที่หนึ่งวันสุดท้ายนะครับ
สวัสดีนะครับ
พบกับมาลี